สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือว่าเอ่อหนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะ โดยที่คลิปนี้แน่นอนว่าจะเป็นแบบสุ่มนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้มันผ่านไปได้สัก สาม เดือน หก เดือนปีนึง แล้วอยากจะกดเข้ามาดูจริงๆ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้มันเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเราเอ่อเชื่อมโยงถึงกันณช่วงเวลานั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้ชั้นในอยู่แล้วว่า เมื่อกดเข้ามาดูมันใช่คลิปของคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ใครที่อยากสนับสนุนส่งเสริมอุดหนุนช่องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูผลิตภัณฑ์สายมูนะ โดยที่จะอยู่ตรงคำอธิบายนะคะ กดที่อ่านเพิ่มเติมเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย รวมไปถึงคิวดูดวงด้วยนะคะ ก็ยังจองคิวกันเข้ามาได้ปกติเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูไม่ชอบดูดวงนะคะ สามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ ก็หรือว่าจะส่งปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณก็ขอบคุณนะคะ ก็ยินดีรับทุกๆการสนับสนุนนะคะ ช่องกันเข้ามาไม่ว่าจะในทางไหนก็ตามนะคะ คลิปนี้นะคะขออนุญาตโปรโมทเทียนอินคู่รักหน่อยเดี๋ยวจะจุดแล้วนะคะวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า เราจะจุดเทียนเสริมดวงความรักกันนะ คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนเอาไว้ใช้ปรับความสัมพันธ์ให้พลังงานนั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจจุดเทียนเสริมดวงความรักก็รีบติดต่อกันเข้ามา เพราะว่าจะทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้น เป็นพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเห็นผลขึ้นอยู่กับบุญนะคะ บุญกรรมของคุณนะคะ แล้วก็กับคนของคุณด้วยนะคะ ตรงกลางจะเป็นไส้ยันคาถาที่อาจารย์เข็มแกเขียนเองนะคะ แล้วก็ปั้นขึ้นรูปนะคะ เป็น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็อยากจะให้สั่งจองกันล่วงหน้า จะได้ทำตาม เอ่อ เขาเรียกว่าทำตามคำสั่งจองอะนะคะ ก็ใครสนใจเนาะเทียนอินคู่รักนะคะ เอ่อ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาละกันนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าคำทำนายนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเช็คว่าตอนนี้เลยนะคะ พลังงานหลักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุลมกับเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณกับเขาคนนั้นที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Cups นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อ้อยๆเตาะๆจีบๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องการการยอมรับ การขอโทษ การให้อภัยก็ได้นะคะ แต่เอามองว่าเด็กถ้วยอาจจะแบบเพิ่งเริ่ม ชอบชอบกันได้ไม่นานมากนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ยังพัฒนาเรื่องของความรู้สึกไม่มากเท่าไหร่ ก็แค่รู้สึกหวั่นไหวชอบชอบนะคะ เออ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ อยู่ในช่วงแรกเริ่มจีบๆกันอะนะคะ โอ้ แล้วก็สองเหรียญนะคะ อาจจะกำลังประคับประคองสถานการณ์อยู่เนาะ นะคะ หรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นพยายามประคับประคองจิตใจนะที่มันหวั่นไหว เออนะ ความหวั่นไหวในใจ เออ หัวใจบางตรงเนี้ย เออ อยากจะประคับประคองให้มันมั่นคงแข็งแกร่งกว่านี้จังเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม ไม่งั้นก็อยู่ในระหว่างการประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ The Fool มีไพ่ชาวกุมนะคะ เป็นความสัมพันธ์สบายๆอ่ะ ออมมีความรู้สึกว่ามัน มันแค่จีบๆกัน มันแค่อ้อยๆต้อๆจีบๆกันยังไม่ได้ผูกมัดอะไรก็แค่แบบประคับประคองไปนะคะ แบบเป็น เป็นความสบายใจที่ได้ประคับประคองกันไป อะไรอย่างเงี้ยนะ ดูแล้วเหมือนเพิ่งเริ่มรักชอบเพิ่งจีบ หรือแค่หวั่นไหวกันเท่านั้นเองนะคะ ใต้สำรับ Temperance นะ พลังงานแบบไม่ชัดเจนนะ มีไพ่ชาวธนูขึ้นมานะคะ สะดวกใจจะมาก็มา สะดวกใจจะไปก็ไป สะดวกใจอย่างไรก็เอาเหอะ อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ดูทรงมัน มันคงค่อยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ความสัมพันธ์นี้ ค่อยๆพัฒนาความรู้สึก ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ นี่คือพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขา สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ถ้ามันตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ เอาล่ะ ขอดูซิว่าปักแรกกุมภาสองพันยี่สิบห้า สถานการณ์จะเป็นยังไง ปักแรกกุมภาสองพันยี่สิบห้า สถานการณ์นะคะ อ่า Knight of Cups Four of Swords Justice มีไพ่ชาวตุลนะคะ Ace of Wands Nine of Cups นะคะ ใต้สำรับ The Star นะคะ มีไพ่ชาวกุมนะคะ เออ ออมมองว่าความสัมพันธ์ก็ดูยังไม่ได้อะไรมากอยู่ดีอะ แล้วก็อาจจะแบบมาๆหายๆได้เหมือนกัน นะคะ มาๆหายๆได้เหมือนกัน ออมมีความรู้สึกว่า เอ่อ การผูกมิตรกันเป็นไปในทิศทางค่อนข้างดี เป็นการผูกมิตรกันด้วยเรื่องงาน เป็นการผูกมิตรกันด้วยเรื่อง สิบแปด บวก เรื่องเซ็กส์ เป็นการผูกมิตรกันในเชิงสบายๆ ไม่ได้ผูกมัดอะไร นะคะ แต่ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ชัดเจนอยู่ในทีของมันอยู่แล้ว เช่น ชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เราคุยกันด้วยเรื่องงาน หรือเราชัดเจนว่าเราจะเป็นคนคุยออนไลน์เท่านั้น เราพึงพอใจแบบนี้นะคะ หรือว่าเราชัดเจนกันว่าเราจะมีเซ็กกันบ้าง อ่า เราเป็น one night stand กัน เราคงจะไม่ผูกมัดอะไร นะคะ friend with benefit กันไป ออมมีความรู้สึกมันมีความชัดเจนของมันอยู่ในทีอะนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องความชัดเจนว่า เอ่อ เราเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี friend with benefit เรื่องเซ็กนะคะ ก็เป็นความชัดเจนเรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องรักออนไลน์ เรื่องอะไรต่างๆนะคะ ออกแนวแล้ว แล้วเหมือน เหมือนมันก็พึงพอใจให้ความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบแบบเนี้ย อืม นะ สถานการณ์ เพราะฉะนั้นเราเป็นไปได้ว่ามีมามาหายหายบ้าง มีคุยน้อยบ้าง แค่ทักวันละครั้งบ้างนะคะ เอ่อ หรือแค่ข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเรื่องอะไรก็โอเค เอาแค่นี้ก็พอใจละ ได้แค่นี้ก็พอใจละ เอาเป็นทรงเนี้ยนะคะ ปักแรกกุมภานะ อืม ได้แค่นี้ก็เอาละ ได้แค่นี้ก็พึงพอใจละ อะไรอย่างเงี้ย ก็คงยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิม แล้วก็ดูยังไม่ได้มีอะไรที่จะผูกมัดกันได้นะคะ เพียงแต่ความชัดเจนมันอยู่ในทีอย่างที่อมพูดไปแล้วนะ เนื่องจากการเข้าหากันมันดูไม่ได้มีอะไรติดติดขัดขัด อาจจะมีแค่ว่าเงียบไปบ้าง มามาหายหายบ้างแค่นั้น แล้วอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าต้องลงลึกอะไรก็ได้ไงนะ อืม เอาล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเช็คหน่อยค่ะว่าไม่ชัดเจนธาตุลมในช่วงปักแรกกุมภาพันธ์ตัวเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ปักแรกกุมภาเขาจะรู้สึกยังไงกับลมนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง มีไพ่ชาววันเสาร์ มีไพ่ชาวกัน มีไพ่ อ่ะ โอเค แค่นี้ก่อน เขาจะรู้สึกยังไง เอาว่าเขามีใจในเชิงอยากจะรู้จัก ทำความรู้จักกันไปนะ อืม ทำความรู้จักกันไปค่ะ ก็ในบางเคสมีความรับผิดชอบร่วมกัน มีอนาคตในเชิงเป็นเรื่องการงานการเรียนอะไรร่วมกัน ก็ เอ่อ เหมือนโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียน ในเรื่องของที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอนาคตอะไรก็ว่ากันไป ก็ไปกันในทิศทางที่เอาละเราหวังผลว่าเราจะประสบความสำเร็จเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียนร่วมกัน นะคะ แต่ว่า ดูแล้วมันเป็นในทิศทางคือโฟกัสเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเป็นหลักสำหรับเคสที่มีที่ที่มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันบางอย่าง หรือมีอนาคตร่วมกันอะไรบางอย่างเลยนะ นะคะ ก็คงทำความรู้จักกันไป นะคะ แล้วก็รับผิดชอบเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรกันไปอะไรเงี้ย ส่วนในเคสที่เป็นรักออนไลน์นะคะ เอ่อ รักออนไลน์รักทางไกลเนี่ย มันก็ยังอยู่ใน คือเอามีความรู้สึกเขารู้สึกในเชิง ถ้าเป็นรักทางไกลรักออนไลน์นะ เขา เขาจะรู้สึกว่า เออ มันก็ค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกเหมือนกันเนาะ เงียบๆ ซุ่มๆ แค่ซุ่มๆส่องกัน อ่า เขาอาจจะรู้สึกว่า เขารู้สึก มีความสุขที่ได้ซุ่มๆส่องกันอยู่ไกลๆอ่ะ มัน มัน มันเหมือนถ้าเป็นรักทางไกล มันก็ ทำอะไรไม่ได้มากนะ มันก็ตามขั้นตอนเนาะ ก็ส่องกันไปส่องกันมา กดไลค์กดหัวใจนะคะ คิดถึงกันอยู่ในที่ตั้งอะไรเงี้ย นะ แสดงว่าเดี๋ยว ถ้าเคสรักออนไลน์หรือรักทางไกลนะคะ เขารู้สึกว่า กับคุณเนี่ย เอ้ย มัน มันมีความรู้สึกดีๆให้นะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่าเหมือนกับ เหมือนกับเรารู้จักกันมานานแล้วเนาะ เหมือนเรามาเติมเต็ม ให้กันและกันนะ แล้วก็เออมันมีความรู้สึกเหมือนมันรู้จักกันมานานแล้วรู้สึกดีๆกับคุณ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนของมันอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้ากรณีรักทางไกลนะ นะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอนาคตเรื่องที่รับผิดชอบร่วมกันเขาจะรู้สึกในเชิงแบบเออเราเขาอยากให้พวกเราโฟกัสนะคะเอ่อเรื่องของอนาคต การวางแผนหรือเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรตรงนั้นไปอะไรเงี้ยในลักษณะที่ก็เขาก็รู้สึกได้ว่าเอ่อมีความคิดถึงนะคะมีความเอ่อรู้สึกดีๆให้ในเชิงมิตรภาพแล้วก็เอาเรื่องการงานการเรียนอนาคตเป็นหลักสำคัญอะไรอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้ในเคสที่คุณกับเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นโลกสองใบสามใบอะไรเงี้ยนะเช่นโอ้มันมี มันเป็น option อะเออนะคะมันเป็นพลังงานความสัมพันธ์ในเชิง option ตัวเลือกทางเลือกเนี่ย นะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ ออมมองว่าตัวเขาเองอาจจะ อยาก นะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเพราะว่าดูแล้วนะคะเอ่อต่อให้มันเป็น option เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขามีใจให้คุณนะ อ่าอยากเรียนรู้จักกันไปอะไรเงี้ยอยากเรียนรู้จักกันไปแต่เขาอาจจะโลกส่วนตัวสูงสักหน่อยก็ได้นะ นะคะอาจจะโลกส่วนตัวสูงสักหน่อยแต่ด้วยด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้มันเป็น option ตัวเลือกทางเลือกแต่เขาก็คิดถึงคุณแล้วก็เอ่อรู้สึก เขาเรียกว่าเหมือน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 ความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มนะคะอะไรบางอย่างให้แต่ดูทรง ไม่ว่าจะเป็นในสถานะอะไรอะดูเขาเหมือนอยากมีอนาคตกับคุณนะความรู้สึกเขาอะเพราะว่ามันได้ไพ่หกไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้าแปลว่าอะไร ต่อให้มันจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามเนี่ยดูเขาเหมือน ก็เหมือนอยากเรียนรู้รู้จักกันไปหรือ อ่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ในเชิงให้มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่เราจะมีอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันไปอะไรเงี้ย นะคะ อาจจะกำลังดูอยู่ว่าเออเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันมันประสบความสำเร็จได้นะคะโดยมันอาจจะเป็นขั้นเป็นตอนของมันแหละเออนะคะในแต่ละ ในในแต่ละรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะอืม อยากรู้จักอยากทำความรู้จักกันให้มันมากขึ้นกว่านี้เรียนรู้กันไป นะคะ อ่าแล้วก็คิดถึงคุณด้วยเวลาที่มันมีความเงียบๆก็คิดถึงกันนะคะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มใจ อะไรอย่างนี้นะเออ ได้ส่องได้มองคุณอยู่ไกลๆ นะคะได้ได้ได้เห็นกันในโซเชียลได้ทำงานร่วมกันก็เอ๊ะก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าเขาอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงก็ได้ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะอืม อ่ะดูหน่อยซิว่าแล้วแบบนี้นะคะปักแรกกุมภาสองพันยี่สิบห้า เอ่อเขาจะทำยังไงกับ คุณบ้างนะคะเขาจะทำยังไงกับชาวธาตุลมบ้าง เขาจะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวเอ่อพิจิก เมื่อกี้มีไพ่วันเสาร์ด้วยนะเมื่อกี้มีไพ่วันเสาร์ชาวกันนะคะแล้วก็มีไพ่พิจิก อ่า เขาจะทำยังไงหรอ อืม เขาอาจจะทำบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันมั่นคงนะ เช่น ทำให้คุณได้รู้ว่า เขายังอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ทำให้คุณได้รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้นะ เขายังรักผูกพัน หรือว่ายังดูแล take care ยังห่วงใย หรือว่าเขายังรออยู่นะ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ทำให้คุณได้รับรู้ว่า เขายังอยู่ตรงนี้ เขาจะ take action ยังไงกับลม เขาจะ take action ยังไงกับลม การ take action ไม่ชัดเจนธาตุลม มีไพ่ชาวมีน คือออมต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีพลังงานในเชิงไม่ได้หวือหวามากนะคะ เพียงแต่มันมีแรงดึงดูดต่อกัน ซึ่งเขาก็รู้สึกได้ว่ามันผูกพันกัน แต่ว่ามันเหมือนมันต้องอดทนกับสถานการณ์นี้ เพราะว่ามันต้องรอดูไปก่อน รอดูความมั่นคงในการงานการเงิน รอดูความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน รอดูความมั่นคงในความสัมพันธ์ นะคะ โดยที่ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่ามัน take action อะไรไม่ได้มากนัก หรือเขามองว่า อืม มันอาจจะไม่ได้สมหวังขนาดนั้นนะคะ การ take action มันเป็นแค่เรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่อง ออมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เนี้ยคุณกับเขาสมมตินะ ถ้าเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันน่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันทำได้แค่เมียงเมียงมองมองดูเชิงกันไปอะ ไม่ ไม่อาจเป็นความรักได้อะไรเงี้ย มันก็เลย take action ในเชิงเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติมันเป็นรักทางไกล ออมมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก แม้จะมีแรงดึงดูดผูกพัน แต่ก็ได้แต่มองดูกันอยู่ไกลๆรอคอยวันเวลาอะไรอย่างเงี้ย การ take action เขาอาจจะไปแบบไป ไป ไป ไปบ้างงาน เออ ไปสนใจการพัฒนาตัวเองเป็นหลักก็ได้ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ในบางเคสเขาอาจจะไม่ค่อยชอบรักทางไกลก็ได้ไงนะ อืม นะคะ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้มีอีกเคสหนึ่งใช่ไหม อ๋อ เคสรักทางเลือกใช่ไหม เคสที่มันเป็นตัวเลือกทางเลือกเนี่ย ออมมองว่าเขาก็ค่อนข้าง อาจจะรู้สึกเสียดายหรือเสียใจที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไม่สามารถมั่นคงกันได้ก็ได้ การ take action เลยไม่ได้เด่นเนาะ อืม มัน มันเด่นในเชิงมันจะเงียบๆ นิ่งๆหน่อย แล้วก็เสียดาย เสียใจ หรือรับรู้ว่ามันทำได้แค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ เขายังอยู่ตรงนี้ มันทำได้แค่เนี้ย มันดูซุ่มๆ เงียบๆหน่อยนะ ออมว่านะ เออ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนซิว่า ไม่ชัดเจนธาตุลมตัวเขาเอง ยังต้องการไปต่อกับคุณใช่ไหมคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขายังต้องการไปต่อกับลมใช่ไหม เขาต้องการไปต่อกับลมใช่ไหม มีไพ่วันอังคาร พิจิกเมษ เอาว่าเขาต้องการไปต่อ แต่สถานการณ์เนี้ยบางทีพวกคุณมีเรื่องราวสับสนเข้ามานะ คนยุ่งเยอะแยะ บางทีก็โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกทะเลาะกันนะคะ อ่า หรือมีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ ต่อให้มันวุ่นวายสับสนทะเลาะกันแค่ไหน แต่มองว่าเขายังต้องการที่จะไปต่อเหมือนกัน เพราะว่ามัน มัน มันดูมีความผูกพันนะ อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบคือน่า น่า น่าจะยังต้องการไปต่อ แต่ก็สับสนใจไม่น้อย เพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ เอ่อ โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก อารมณ์ฉุนเฉียว ปุ้งปั้ง หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เขาแบบ ก็รู้สึกว่ามันสับสนว้าวุ่นใจ มันต้องทะเลาะกันมันอะไร แต่ว่าต่อให้สับสนว้าวุ่นใจทะเลาะกันแค่ไหน แต่ว่าเขาก็ยังต้องการให้มันสนิทกัน หรือยังต้องการให้มีกันอยู่ เอาว่าเขายังน่าจะยังต้องการไปต่อ และเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง มีไพ่วันอาทิตย์ ราศีสิงห์ ชาวกรกฎวันจันทร์ ชาววันอังคารพิจิกเมษ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เอามองว่าเขาอาจจะต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในลักษณะแบบไม่ผูกมัดก็ได้นะ เป็น friend with benefit เป็นความสัมพันธ์ เอาแค่แอบรักแอบชอบกันก็พอแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ต้องเปิดเผยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะ คือที่แน่ๆเนี่ย คุณเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาแล้วทำให้เขารู้เลยว่า อยากที่จะมีคุณเนี่ยแหละ เออ เพียงแต่ความสัมพันธ์เนี้ย เขาต้องการให้ปกปิดซ่อนเร้นหรือไม่ผูกมัดอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อืม เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เนี่ยอาจจะแค่ต้องการให้มันป้วนเปี้ยนวนเวียนนะ ต้องการคุมเกม ให้มันเป็นในทิศทางที่เขาต้องการ อาจจะแค่แบบป้วนเปี้ยนกันวนเวียนวนเวียนอยู่นะคะ อืม นะ เพราะว่ามันยังมีการแคร์กันอยู่นะคะ หรือมันยังมีการดูแล support อะไรกันอยู่ เขาก็เลยต้องการให้มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนวนเวียนวนเวียนกันไปอยู่งี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เอ่อ แล้วเขาต้องการที่จะจริงจังชัดเจนเป็นแฟนธาตุลมไหม เขาอยากจริงจังชัดเจนเป็นแฟนลมไหม เขาอยากจริงจังชัดเจนเป็นแฟนลมไหม มีไพ่พฤษภ มีไพ่พิจิก ดูอยากจะจริงจังแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในบางเคสชาวธาตุลมมีแฟนอยู่แล้ว เขามีแฟนอยู่แล้ว หรือความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่มันเป็นรักทางไกลหรือเป็นรักที่หันหลังให้กันอยู่ห่างๆกันก็ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบคือเขาอยากจะจริงจังชัดเจนเป็นแฟนกับคุณไหมอยากจริงจัง แต่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้นะคะ เสียดาย อ่า เสียดาย อารมณ์มันเขาเรียกว่า ออมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เนี้ย เขาจำเป็นต้องเลือก สมมุตินะ เลือกความมั่นคงมาเป็นหลัก นะคะ เลือกการเงินการทองมาเป็นหลัก เลือกผลประโยชน์มาเป็นหลัก หรือเลือกความมั่นคงจริงจังเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมเนี่ย มันไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินการทองความมั่นคงได้ แสดงว่าเขาก็จำเป็นต้องแบบ เออ ต้อง ต้อง ต้องไปหาสิ่งที่จะ แบบมั่นคง เป็น เป็นเงินเป็นทองเป็นผลประโยชน์ หรือว่าทำให้ ให้มันจริงจังมั่นคงได้จริงๆอะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งห้าถ้วยใต้สำรับเนี่ยมันบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดหรือล้มเหลวหรือ ไม่สามารถเป็นความรักที่ดีแบบนั้นได้ก็ได้ไง แต่ถามว่าอยากจริงจังชัดเจนเป็นแฟนไหม เอามองว่าดูอยากอะ แต่ว่ามัน มันพลาดไปแล้ว มันไม่สามารถเป็นไปได้ นะคะ อะไรอย่างงี้นะ อืม เดี๋ยวขอคำแนะนำดิ เออ แล้วอย่างงี้ทิศทางแนวโน้มค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลม ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อไปเหรอ ทิศทางแนวโน้ม มีไพ่ชาววันอาทิตย์ ทิศทางแนวโน้มเนี่ย ออมมีความรู้สึกว่าจะค่อนข้างถอยไปตั้งหลักกันนิดนึงนะ นะคะ พวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันหรือเป็นคนรักเก่า ซึ่งกันและกันเป็นแฟนเก่า หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังมีคนเก่าๆ ป้วนเปี้ยนวนเวียน มันเหมือนกับมันจะได้ไปรับรู้อะ มันจะได้ไปรับรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เฮ้ย มันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือความสัมพันธ์เนี้ย มันมีประเด็นในเรื่องของความมั่นคงเข้ามา เป็นตัวทำให้รู้สึกว่าต้องถอย ถอยไปก้าวหนึ่งหรือเปล่า นะคะ มันจะได้ไปรู้ว่ามัน ว่ามันคงเป็นได้แค่เพื่อนสนิทไหม ถูกขีดเส้น friend zone หรือจะได้ไปรับรู้ว่า เอ๊ะ คนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูยังแบบ ดู ดูยัง เฮ้ย ต้อง ดู ดู ดูยัง ยังไม่ถูกยอมรับอะไรประมาณเนี้ย ออมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นการถอยออกไปนะ ถอยไป ไป ไปคนละก้าว หรือมีการถอยความสัมพันธ์ออกไปสักก้าวหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่จะตั้งหลักอะไรบางอย่างนะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุลม มีไพ่ชาวมีน อืม ต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสเนี่ยจะมีการพูดคุยเพื่อตัดจบความสัมพันธ์นะคะ ในบางเคสเท่านั้นนะ ในบางเคสนะคะ จะมีการพูดคุยเพื่อตัดจบความสัมพันธ์นี้ ไม่คุยแล้วเลิกคุยนะคะ หรือเป็นการแบบอดทนมานานแล้ว มันนิ่งมานานแล้ว นะคะ เอ่อ มัน มัน มันเสียภาพ ภาพลักษณ์ทางสังคมมันอะไรมันไปต่อไม่ได้อะตัดจบกันไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางเคสจะเป็น จะเป็นแนวโน้มนั้นนะ คือแบบอาจจะมีการพูดการคุยหรือมีการลงมือทำอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดเพื่อ เพื่อที่จะตัดจบเลิกคุยไม่คุยแล้ว หรือไม่ต้องการให้ ให้สูญเสียภาพลักษณ์ไปกว่านี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ชาวพิจิก ชาวเมถุน ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ นะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน อืม จะมีเคสทั้งที่แบบตัดจบนะคะ แล้วก็จะมีเคสทั้งที่ยังป้วนเปี้ยนแบบไม่ชัดเจน เรารู้สึกว่าทำอะไรได้ลำบากจังเลย นะ ไม่ชอบที่มันเป็นรักซ่อนเร้น นะ ทำได้แค่แอบรักแอบชอบ แล้วก็จับตามองดูกัน หรือการจับผิดจับอะไรกันเนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกน่ากังวล นะ อืม อาจจะเป็นห้วงภาวะที่พวกคุณมีการถอยกันไปสักก้าวหนึ่งเพื่อตั้งหลักอะไรบางอย่าง นะคะ อ่า ไพ่ อ่า คำแนะนำล่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลม ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างเนี่ย ไพ่อยากแนะนำชาวธาตุลมว่า โอ้ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าเลิกสับสนใจได้แล้วนะ ถ้าเกิดจะเป็นแค่เพื่อนกันก็เป็นแค่เพื่อนกันไปเลย นะคะ แล้วถ้าไม่ต้องการที่จะกลับไปก็เอาให้มันชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ย พวกคุณเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน แล้วมัวแต่สับสนอยู่ ไพ่ก็อาจจะอยากให้คุณนั้น เอ้ย ถ้าทำให้มันชัดเจนไปเลยอะ ไม่กลับไปก็คือไม่กลับไป นะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดมันเป็นเพื่อนกัน มันเป็น friend zone แล้วมัน มันต้องช้าต้องนาน ถ้าไม่ต้องการที่จะเป็นแค่เพื่อนก็ต้องทำให้มันชัดเจน อะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือประเด็นคนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้ทะเลาะกันซ้ำๆซากๆอะไรเงี้ย เอ้ย ก็ลองดูซิว่าเราจะไม่ให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้วนะ แบบคนเก่ามาเป็นประเด็นอยู่นั่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อืม หรือคุณนะต้องเป็น เป็นฝ่ายไปตัดจบกับคนเก่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือน เหมือนไพ่อยากให้มีการเคลียร์คัตตัดจบอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันจบสิ้นประเด็นที่ต้องมาทะเลาะกัน นะคะ ประเด็นที่ต้องมามัวแต่นั่งสับสนใจกันอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่า เอาล่ะ ทีนี้เรามาเช็คข้อความนะคะว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณบ้างนะ ไม่ชัดเจนธาตุลม เขาอยากที่จะสื่อสารอะไร เขาอยากสื่อสารว่า เขาบอกว่าเขากำลังเผชิญกับสถานการณ์ ที่ยาก ที่ต้องการคำแนะนำจากคุณในฐานะเพื่อน นะ ถ้ามันเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน เป็น friend with benefit หรืออะไรก็ตาม เขาบอกว่าเขายังต้องการคุณนะ เพราะว่าเขายังต้องการคำปรึกษาอยู่นะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการความน่าหลงใหลตื่นเต้น <tsk> อะไรมากกว่านี้นะ ความเร้าใจอะไรเงี้ย เขาอาจจะชอบความรู้สึกแบบตื่นเต้นเร้าใจอะไรอย่างงี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณแบบลึกๆเลยนะคะ คิดถึงคุณแบบลึกซึ้ง มีความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขามักจะมองหาและระ ระลึกนึกถึงอดีตที่คุณกับเขาเคยใช้เวลาดีๆร่วมกันตลอดเลยอะ เพราะมันคิดถึงมันผูกพันอะเนาะ แล้วเขาก็ เขาไม่สามารถที่จะถอนตัวออกมา ถอนตัวเองออกมาจากการระลึกนึกถึงอดีตได้เลย คือคุณอยู่ในความทรงจำ อยู่ในอดีต อยู่อะไรแบบ เออ มันเป็นอะไรที่เขาระลึกนึกถึงตลอด ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเก็บคุณไว้เป็นที่ปรึกษาอยู่นะคะ เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวจริงๆ อ่า เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะ ต้องการพื้นที่เงียบๆและส่วนตัว <coughs> เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ได้แต่แอบคิดถึงคุณ แอบ อะไรอย่างเงี้ย อยู่ลึกๆในใจเขาก็มีความสุขแล้ว เพราะเขาโลกส่วนตัวสูงจริงๆนะคะ เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้ว แต่เราอาจจะยังได้เจอกัน เราอาจจะยังได้กลับมาหากันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันยังมีความน่าตื่นเต้น มันยังน่าเร้าใจหลงเหลืออยู่เนี่ยนะ เขาจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เขารู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาจะบอกว่าเขามีสตินะ ว่าเขาทำอะไร อะไรเงี้ย เขาหวังว่าเขาจะเอาคำพูดบางคำกลับคืนมาพูดออกไปกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ อยาก ไม่ ไม่น่าพูดแบบนั้นออกไป เขาบอกเขารักคุณแบบไร้เงื่อนไข ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ เอาล่ะ ใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดอย่างไรก็ติดต่อหลังไมค์นะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย